มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านไม้ท่ามกลางธรรมชาติที่จังหวัดชลบุรีของศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังของเมืองไทย ไม่มีใครที่ไม่รู้จักอย่างคุณแอ๊ดคาราบาวนั่นเองค่ะ สำหรับคุณแอ๊ดคาราบาวเป็นศิลปินเพื่อชีวิต ชาวไทยเชื้อสายจีน หัวหน้าวงคาราบาว วงดนตรีเพื่อชีวิตในตำนานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากคาราบาวประสบความสำเร็จถึงขีดสุดในอัลบั้มที่ ห้า ชุด Made in Thailand วางจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มียอดจำหน่าย ห้า ล้านตลับ เป็นสถิติที่สูงที่สุดในประเทศไทย และเขายังได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นักร้อง นักประพันธ์เพลงไทยสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกด้วยวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านท่ามกลางธรรมชาติของเขาที่จังหวัดชลบุรี จะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้อยู่บนพื้นที่กว้างขวางกว่า ห้าสิบ ไร่ที่สัตหีบ จังหวัดชลบุรีตอนแรกบ้านนี้มีชื่อว่า Rock and Home โดยตั้งตามสไตล์ของบ้าน หลังจากนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านไร่กูไม่เบื่อ เพราะมากี่ทีก็ไม่เบื่อเลย ทั้งยังมีการออกแบบเอง ควบคุมการก่อสร้างเอง จัดหาวัสดุก่อสร้าง เฟอร์นิเจอร์เองแทบทั้งหมด เรียกได้ว่าตัวตนของแอ๊ดคาราบาวได้สะท้อนออกมาภายในบ้านหลังนี้ บริเวณรอบๆบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้อันเขียวขจี ร่มรื่นมาก รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ท่ามกลางแมกไม้ขุนเขา ใช้เวลาก่อสร้างนานถึงสองปี เหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างมาก เป็นบ้านที่ซื้อต่อมาจากชาวบ้าน แต่ก่อนเป็นยุ้งข้าวมาก่อน เป็นการสร้างแบบสมัยก่อน มีความทนทานมาก เนื่องจากเป็นเสาแปดเหลี่ยม ส่วนตัวบ้านเขาได้ออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดและเนื่องจากอยู่ใกล้กรุงเทพจึงได้ไปพักผ่อนบ่อยๆกับเพื่อนๆแก๊งฮาเล่ บ้านหลังนี้ยังเป็นสถานที่ที่สร้างเพลงดีๆให้กับวงคาราบาวหลายบทเพลง ในส่วนของระเบียงตั้งใจให้เป็นเหมือนฟรอนต์รับรองแขก มีเฟอร์นิเจอร์ไม้ชิ้นใหญ่ที่เลือกซื้อมาเองหมด บ้านนี้เน้นสร้างด้วยไม้ รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นไม้ มีของน้อยชิ้นและใช้งานได้หมดเลย บรรยากาศที่นี่ปลอดโปร่ง มีลมเย็นพัดสบาย ติดตั้งเครื่องปรับอากาศแค่ในห้องนอนเท่านั้น โดยคุณนิชาโอภากุล ลูกสาวคนโตของคุณแอด เคยเปิดเผยไว้ว่า บางวันก็มีลิงลงมาจากเขามาเดินเล่นในบ้าน จากุซี่ก็มีลิงลงมาอาบ เปิดโล่งแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ยุงก็ไม่กลัว โจรก็ไม่กลัว ถึงแม้บ้านเราจะดูเป็นส่วนตัวมากๆ แต่เราก็มีคนดูแลหลายคน สุนัขเราก็ดุ อยู่มาสิบปีไม่เคยมีโจร ที่นี่อากาศดีมาก หนูชอบที่พ่อสร้างน้ำตกตรงข้างบ้าน เวลากลางคืนนอนฟังเสียงน้ำตกหลับสบายมาก แน่นอนว่าบนพื้นที่กว้างขวางขนาดนี้ไม่ได้มีเพียงแค่บ้านหลังเดียวเท่านั้น แต่ด้านบนยังมีบ้านอีกหนึ่งหลัง ตกแต่งต่างสไตล์กัน โดยเป็น Contemporary Oriental และนอกจากที่นี่จะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ยังจัดสรรพื้นที่ปลูกผักผลไม้เอาไว้รับประทานเองด้วย เช่น มะม่วง กล้วย กระท้อน หน่อไม้ ผักหวาน และอีกมากมาย เป็นบ้านท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ บนพื้นที่สุดกว้างขวางของศิลปินเพื่อชีวิตของเมืองไทย ทั้งการออกแบบตกแต่งก็สะท้อนความเป็นเจ้าของบ้านได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ